สวัสดีค่ะ ช่องยายติ๋มออส Channel นะคะ วันนี้ยายติ๋มก็จะพาไป ช้อปปิ้งอีกแล้วค่ะ <laughs> ไปซื้อขนมค่ะ ขนมคุณลุงหมด ขนมโปรดของคุณลุงหมดค่ะ แต่ว่าเป็นห้างข้างๆบ้านเองค่ะ วูดข้างๆบ้านนะคะ วันนี้ พยายามจะไม่ซื้ออย่างอื่น ซื้อขนม เพราะว่ามันเต็มตู้หมดแล้ว <laughs> 3ตู้เย็นอยู่ นับว่าอยู่คนเดียวก็ว่าได้เนาะแล้วก็ พยายามจะกินให้หมดก่อนที่จะไปเมืองไทย เพราะไม่งั้นมันก็ต้องทิ้งเนาะ ไปกันค่ะ นี่ขนมที่คุณลุงชอบนะคะ มีอยู่อันเดียว จะซื้อสัก3-5 เหรียญนะคะ นี่5 เหรียญ ก็จะมี2อัน ที่แกชอบที่สุด ขาดไม่ได้เลยหมดก็จะต้องมาซื้อนะคะ แล้วก็ขนมปังพวกนี้ นะคะ แกจะกินกับกาแฟนะคะเนี่ย นี่ ที่แกชอบนะคะ อันนี้ก็2 เหรียญกว่า ไปสัก2
Please take your receipt.
อย่างเดียวนะคะ ก็ได้อย่างอื่นไปอีกเยอะติ๋มเอ้ย เต็มตู้ไปหมดแล้ว นี่ผลไม้ ที่บ้านยายติ๋มนะคะ อันนี้เขาเรียก อะไรก็ไม่รู้นะ เปลือกมันจะหวานนะคะเนี่ย เปลือกมันจะหวาน แล้วเนี่ยก็ดกดก แล้วราคาก็แพงนะ เพราะยายติ๋มไม่กินไม่หมดอะค่ะ เดี๋ยวพอมันสุกเยอะๆแล้วก็ ยายติ๋มก็จะ เด็ดไปฝากเพื่อน นะ ถ้าขายก็ได้ โลนึงหลายตังค์นะคะ แต่ยายติ๋มมีอยู่ต้นเดียวนะคะ ก็ไม่พอขาย ขายก็ไม่เท่าไหร่ นะคะ เนี่ย ก็เหลือให้เพื่อนนะ นี่แล้วก็จะมีต้นส้ม ในสวนยายติ๋มนะคะ นี่ นี่วันนี้ยายติ๋มก็ นี่เรื่องเสียเงินอีกแล้ว กลาดนะที่จอดรถนะคะ นี่ มันเป็นแบบนี้ ต้องเรียกช่างมา ทำนะคะ ช่างที่นี่นะถ้าเรียกมาก็เนี่ยหมดเป็นหมื่นๆนะ ยังไม่ได้ทำก็100-200ละค่าเดินทางเนาะ โอ้ยเนี่ยมันยายติ๋มมีอยู่2ช่องนะคะแต่ว่า ไอช่องนี้ ไม่ได้ใช้ปิดไว้ ใช้แต่อันนู้นเนาะ ดูดิ โอ้โห กว่ายายติ๋มจะดึงขึ้นออกได้นะมัน ขึ้นได้นะ กว่าจะเอารถออกได้นะ พอขึ้นแล้วมันเป็นแบบนี้ ต้องเรียกช่างมาทำ แล้ว เนาะ โอ้ยเนาะ อันนี้ก็มาเก็บกวาดห้อง ฮะ โรงจอดรถของยายติ๋มนะคะ โรงจอดรถยายติ๋มใหญ่กว่าบ้านอีก จอดได้รถเนี่ย ตอนนี้นะ ไม่อยากบ้านไม่อยากได้หลังใหญ่ ไม่อยาก เก็บทั้งบ้านเก็บทั้ง
ได้บ้านสองชั้น
โรงจอดรถแล้วก็
นี่
นกมันมา
อยากได้บ้านหลังเล็กๆเนาะเก็บกวาด
นี่ เขามานอนอยู่บนนี้
ง่าย
แล้วก็ขี้
เสร็จไว อันนี้นะ
แล้วต้องมาคอยเก็บ
นี่เก็บทั้ง
นะ
บ้านนะแล้วก็โรงจอดรถของ ยายติ๋ม
อ๋อ
ใหญ่กว่าบ้านอีกนะแล้วก็
ยายต้องเรียกช่างมาทำประตู
อันนี้ก็ซุปของคุณลุงนะคะ
นี่ก็ ต้มซุป
นี่ต้ม
นะคะ ต้มซุปให้คุณลุงนะคะ
ใส่ มันเทศมันฝรั่งแล้วก็
ใส่ ฟักทองนะคะ ใส่ฟักทองแล้วก็ไอ้มันฝรั่ง
ฟักทองเนาะแล้วก็ใส่ผัก
แล้วก็หอมเนาะ
ต้มเปื่อยแล้วก็เดี๋ยวเอามาปั่นนะคะ
แล้วก็ใส่ผักไปหน่อยนะคะ
เนี่ย
แล้วก็เดี๋ยว
คุณลุงแกจะกินแบบนี้เพราะแกไม่มีฟันเนาะ
พอ ต้มนิ่มๆแล้วก็เอามาปั่น
นะคะ นี่ก็ต้องปั่นแบบนี้นะคะ ปั่นให้แกเพราะไม่งั้นแกก็เพราะแกไม่มีฟันนะคะ
วันนี้ก็เดี๋ยวยายติ๋มก็จะซักผ้านะคะ ซักผ้า ตากผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวยายติ๋มก็ เก็บผ้านะคะผ้าแห้งแล้วนะคะ
มื้อกลางวันของคุณลุงนะคะ
นี่ อาหารคุณลุงนะคะ
ก็จะประมาณนี้นะคะก็มียาเนาะ
มื้อกลางวันนะคะ อันนี้ไอศครีมนะคะ
มีไอศครีม
ไอศครีม
นะคะ
ซื้อมาสำเร็จรูปแล้วก็เติมไอศครีมให้แกนะคะ
ปนกะเนี่ยแกชอบแบบนี้นะคะ
แล้วก็
แล้วก็นี่ก็ซุปนะ
อันนี้ซุป นะ
เพราะแกไม่มีฟันเนาะเนี่ยก็จะ
ปั๊มกิน ก็ฟักทองนั่นแหละค่ะแล้วก็
ประมาณนี้นะอาหารกลางวันของคุณลุงนะคะ
ยามื้อกลางวันของแกนะคะ สำหรับคุณลุง
สวัสดีค่ะช่องยายติ๋มออส ชาแนลนะคะ มาทานมื้อกลางวันกันนะ นี่ มื้อกลางวันของยายติ๋มนะคะ วันนี้อาหารโปรด นะคะผักน้ำพริกนะคะแล้วก็น้ำพริกแมงดา นะคะแล้วก็ ผลไม้นะคะผลไม้ วันนี้เอาสเต็กมาแลกก็ไม่ยอม <laughs> แล้วก็นี่ขนมวันนี้ออกขับรถไป จะต้องซื้อมาทีละสามแพ็คนะคะ แพ็คละ5 เหรียญนะแต่ว่า วันนี้ไปไม่ทันเขาเพราะว่าขนมนี้เขาไม่ได้ใส่ ไม่ใช่สารกันบูดเนาะแล้วก็ คุณลุงแกชอบเปลี่ยนอย่างอื่นมาให้แกแกก็ไม่กิน เนาะ แล้วก็ ที่นี่นะ ไม่อยากซื้อนะแต่ว่า องุ่นเนี่ย ที่นี่องุ่นเขาอ่ะหวานจริงๆนะคงจะเกี่ยวกับดินนะคะ ที่บ้านเราอ่ะ ยายติ๋มไปซื้อแล้วซื้ออย่างแพงอย่างแพงเลยลองดูนะ ว่ามันจะมันหวานเหมือนออสเตรเลียไหม ไม่หวาน ยี่ห้อไหนปลูกยังไงก็ไม่หวานบ้านเราคงจะเกี่ยวกับดินนะคะเพราะว่า ยายติ๋มก็อยากจะให้ แม่ได้กินเอาองุ่นหวานเพราะแม่ชอบ ซื้อไป แต่ครั้งนี้คงจะไม่ร่วง ซื้อไปเวลา ไปถึงเมืองไทยมันร่วงหมดเลย <laughs> มาทานด้วยกันนะคะ เอาสเต็กมาแลกก็ไม่ยอม วันนี้ยายติ๋มทำซักผ้า นะคะ ตื่นขึ้นมาแล้วก็ ทำนู่นทำนี่ วันวันหนึ่ง ไม่ค่อยได้หยุดหรอกค่ะ ยุ่งเหมือนกัน ผักอันนี้เนาะ ที่เมืองไทยเราจะแพง แต่ที่นี่ถูกนะ เพราะ สลิด งานนี้จะถึงก็ทอด2ตัว หกตัว 6ตัว9เหรียญ50ประมาณ200กว่าไม่รู้ถูกหรือแพงเนาะ แต่ยายติ๋มถ้าเกิดเรื่องขออนุญาตทานมือนะคะ ยายติ๋มถ้าเรื่องกินยายติ๋มไม่ขี้เหนียวค่ะ เท่าไหร่ยายติ๋มก็ซื้อ ถ้าอยากกินเนาะ ไม่ขี้เหนียว แต่ถ้าเรื่องอื่นนะ เรื่องเล่น จะได้ เพราะว่ายายติ๋มไม่ได้ออกไป กินข้าวข้างนอกอยู่แล้ว ชีวิตของ คนที่นี่นะ ส่วนมากนะ ตอนเย็นๆน่ะเขาจะออกไปกินข้าวข้างนอกกัน ไอ้ฝรั่งอะนะ ร้านอาหารไทยร้านอาหารร้านอะไรเนี่ยถึงขายดีดีถ้าเกิดว่าร้าน ที่ยายติ๋มไปเคยไปกินกับที่ลูกพาไปนะโอ้ นี่ ก็ ดูคลิปป้าคลิปลุงเนาะ ทุกคนยายติ๋มก็เปิดดูให้ทุกคนนะคะ เพราะว่า ยายติ๋มมี3 ID มี3เครื่องแล้วก็เปิด ทิ้งไว้ มันเผ็ดหน่อย ยายติ๋มใส่พริกเผ็ดเดี๋ยวนี้นะกินเผ็ดเป็นโรคกระเพาะกินเผ็ดแล้วไม่ค่อยได้นะฮะ แสบท้อง เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณยายติ๋มขอบคุณที่ เข้ามาดู คลิปให้ยายติ๋มนะคะ ขอบคุณทุกท่านเลยขอบคุณเพื่อนทุกคนนะคะ แล้วก็ ขอบคุณ ถ้าท่านยังไม่ได้กดติดตามรบกวนกดติดตามให้ยายติ๋มด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะ